สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาในเสียงเดิม เสียงก็ยัง ขึ้นจมูกเหมือนเดิมนะคะ คือตื่นเช้ามาก็ ฝ่าฟันกับ <sighs> โรคภูมิแพ้เนาะ ก็คือจามมันทั้งวันนะคะ เอาละ ในที่สุด เราก็ได้มานะคะ เข้าเรื่องเป็น NARS All Day Luminous Weightless Foundation นะคะ ก็เมื่อวานนี้ พอดีโมเช็คในเว็บแล้ว เขาบอกว่ามันเข้ามาที่ Sephora ที่นี่แล้วนะคะ โมก็เลย คุยกันกับเพื่อนเนอะไปเดินช้อปปิ้งหน่อยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าช่วงนี้ได้ส่วนลดอยู่ 15% นะคะ ก็จะได้มาใน ราคาเต็มที่นี่อยู่ที่ 43 ยูโรนะคะ ก็ได้ลดไป 15% เหลือประมาณ 36 อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ มีขนาด 30 ml นะคะ โมได้มาในสีฟิจินะคะ จริงๆโมว่าโมจะเอา สี ปุญจาบมานะคะ แต่ ไปลองดูแล้ว แล้วก็ดูในหลายๆ Review ที่ บน YouTube นะคะ เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้มัน oxidize นะคะ โมก็เลยว่า เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าจะใช้ก็ นะ ใช้สีที่อ่อนกว่านิดนึง เพราะว่าในระหว่างวันมันจะ oxidize เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ oxidize จริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็มากับใบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่อยู่ข้างในมันอะเขาเรียกว่าใบอะไร นั่นแหละ ก็ มาดูคำเคลมก่อนนะคะว่า นางเคลมว่าอะไรบ้าง 1 เป็น Long Wear Foundation นะคะ Long Wear Foundation 16 ชั่วโมงนะ เป็นweightless ก็คือบางเบา ให้ความรู้สึกที่บางเบานะคะ เป็น silky feel ก็คือเป็นเนื้อไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ oil free นะ เป็น full coverage แต่นางไม่ได้เขียนว่าเป็น full coverage นางเขียนว่าใช้คำแบบหรู reaches an extraordinary level of perfection with ultra lightweight นะคะ complete coverage นะ คือเหมือนกับแบบฉันใช้คำแบบหรูหรามากกว่าที่จะเป็นแบบฟังดูแบบ full coverage มันฟังดูหนักเนาะ อ้าว ต่อไปก็เป็น for all skin types and tones นะคะ ก็สำหรับ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ absorb quickly ก็คือ ซึมซาบเร็วนะคะ ก็ การใช้ก็นะ ก็คือ shake well เพราะว่าพอเล็งๆดูแล้วนางจะแยกชั้นอยู่นะคะ Shake well apply one pump แล้วก็ warm up ที่มือนะคะ working with finger ก็คือเขาแนะนำให้ใช้นิ้วนะคะ แล้วก็ apply small amount ก็คือใช้ทีละน้อยนะคะ จากช่วงกลางหน้า แล้วก็ blend outward blend ออกไปนะคะ ก็ตามปกติเนาะ แล้วก็รองพื้นตัวนี้ buildable นะคะ ก็คือ buildable ก็คือ สามารถเพิ่ม coverage คือลงหลายๆชั้นได้ว่างั้นเถอะนะคะ โอเค ต่อไปก็มาลองกันเลยดีกว่าไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยว โมจะใช้ ครึ่งหน้าด้านหนึ่งโมจะใช้เป็นนิ้ว อีกด้านหนึ่งจะใช้ sponge นะคะ มาดูกันว่า มันให้ ความรู้สึกแตกต่างอะไร อันไหนใช้นิ้วดีกว่า หรือว่าใช้ sponge ดีกว่านะคะเขย่าเขย่าเขย่าคือแบบเป็นน้ำแบบน้ำมากๆนะ เอออะ เขย่าเหมือนแบบ ปึ๊บปึ๊บอ่ะมาเปิดปึ้ง มาแบบหัวปั๊มนะคะโมไม่เคยใช้ ส่วนตัวโมเองโมไม่เคยใช้ รองพื้นของ NARS เลยนะคะ Sheer Matte Sheer Glow ก็ไม่เคยใช้นะคะ ก็เลยจะก็คือจะเอาไปเปรียบเทียบกับ2ตัวนั้นไม่ได้เนาะ one pump นะคะ จะบอกว่ามันจะเป็นเนื้อ โอ้ยพัมแรกมันจะแบบ <laughs> ออกมาน้อยนิดนึง อ่ะ โมก็เอามาประมาณนี้ก่อนนะคะ มันก็ไหลนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำน้ำ อันดับแรกเขาบอกว่าก็ warm warm ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด warm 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 แล้วก็เดี๋ยวจะใช้นิ้วกดก่อนนะคะ ด้านนี้ ทีละน้อย อันนี้โมลองโดยที่ไม่ใช้ primer นะคะ ก็จะดูว่ามัน ติดทน จริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่ใช้ primer นะคะ ก็คือใช้ primer มันก็ช่วยให้ติดทนอยู่แล้วเนาะ จริงๆก็ไม่พึงใจเท่าไหร่หรอกก็นะ ผมไม่ค่อยชอบลงรองพื้นด้วยนิ้วสักเท่าไหร่ ขี้เกียจเช็ด อ่ะครึ่งหนึ่งนะคะ เป็น ใช้น้อยมากๆ จะบอกว่า เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้นิดเดียวแต่มัน blend ไปได้ไกลมากนะคะ ก็คือ นะด้วยความที่มันเป็นน้ำด้วยแหละ เนื้อมันเบานะคะ มันก็เลยจะ blend ไปได้ไกล ได้แบบว่า เยอะแยะมากมายพอสมควร โอเค เดี๋ยวมาดู ตรงจมูก เพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ดูว่ามันจะขาวกว่าหน้านิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าดูลงมาที่คอก็ เดี๋ยวซูม ดูลงมาที่คอก็จะสีค่อนข้างที่จะไปด้วยกันนะคะ เพราะว่า ปกติ หน้าโมจะ ดำกว่าคอหน่อยหนึ่งนะ เสร็จแล้วนี่ก็เป็น ลงไปครึ่งหน้าแรกนะคะ อีกข้างหนึ่งโมจะใช้สปอนจ์นะ ใช้ฟองน้ำจะค่อนข้างเปลืองกว่าเหมือนกับด้วยความที่เนื้อเขาเป็นน้ำใช่ไหมคะ พอเนื้อเป็นน้ำปุ๊บไอ้ตัวฟองน้ำมันจะดูดน้ำเข้าไปได้มากกว่า เขาเรียกว่าเนื้อที่มันออกเป็นครีมมี่หน่อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะ สองข้าง ตอนนี้สิ่งที่โมเห็นนะคะ ก็ จะเห็นว่า ใช้ฟองน้ำนะคะ ใช้ฟองน้ำมันจะ ให้ coverage ที่ บางเบากว่าใช้มือนะคะ ก็คือถ้าอยากได้ coverage ที่น้อยกว่าที่ไม่มากค่ะแบบดูเป็นธรรมชาติก็ใช้ฟองน้ำนะคะ แต่ว่าถ้า อยากได้ coverage ที่มากขึ้นก็ใช้นิ้วนะคะ แต่เดี๋ยว ครั้งหน้าๆโมจะลองใช้แปรงดูนะคะ ก็พอเสร็จแล้ว ให้ความรู้สึกที่ ค่อนข้างที่จะแห้ง คือไม่ได้แห้งแบบว่าแห้งเวอร์นะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับแบบเขาเซ็ตตัวได้ค่อนข้างเร็ว พอสมควรหลังจากที่ลงด้วยมือไปตะกี้นี้นะคะ ก็ นะ ก็จะได้อะไรประมาณนี้ รอยแดงที่ใช้นิ้วเมื่อตะกี้นี้ แต่ว่าโมลงทับไปสองแอบลงทับไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถปิดรอยแดงได้ดีพอสมควรนะคะ ปิดเหมือนกับแบบลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้แตะแล้วก็กดกดทับอีกทีหนึ่งนะคะ คือ ถ้ารีบๆ เจ้าตัวนี้ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวโม ด้วยความที่ลงฟองน้ำไปเมื่อกี้ coverage มันไม่เท่ากันนะคะ ก็คือเห็นได้ชัดเลยตัวนี้มันจะสีcoverage น้อยกว่านะคะ อ่ะ งั้นเอาตัวนี้ใช้ซับออกดีกว่า โอเค ก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไม่เท่ากัน โอเคโมใช้อีกปั๊มเล็กๆ ถ้าคิดว่าถ้าใช้นิ้วทั้งหมดเมื่อตะกี้นี้ทั้งสองข้างนะคะ ก็คิดว่าน่าจะพอปั๊มเดียวนะคะ แต่ว่าพอใช้ฟองน้ำตะกี้นี้มันค่อนข้างจะกินเนื้อรองพื้นมากพอสมควรนะคะ ถ้าใครซื้อมาแล้วก็ไม่อยากจะเปลือง แต่ว่าอยากได้ coverage ก็ใช้นิ้วดีกว่านะคะ ส่วนว่าตัวไหนเนียนกว่าการลงนิ้วและลงมือ โมไม่เห็นความแตกต่างว่าอันไหนจะเนียนกว่านะคะ ก็คือไม่ใช่ว่ามันไม่เนียน <laughs> คือเนียนแต่ว่าเนียนเท่าๆกันว่างั้นเถอะนะคะ เนียนเท่าๆกัน ทั้งสองข้าง ทั้งที่ใช้นิ้วและใช้ฟองน้ำหมายความว่าคือใช้อันไหนก็ได้ เพียงแต่ว่าใช้มือได้ full cover ได้ coverage ที่มากกว่าใช้ฟองน้ำนะคะ ก็ใช้มือดีกว่า คือมันเซ็ตไม่เหนียวแล้วก็มันเหมือนกับมันเซ็ตไปแล้วนะคะ ก็เบาสบายหน้าแต่ว่าให้ coverage ที่ดีเลยทีเดียวนะ เบาหน้ามากเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย จริงๆ แทบจะไม่ต้องเซตแป้งเลย ดีจัง หมายความว่าคือ ถึงแม้ว่าจะใช้นิ้วในการลง <laughs> ถึงแม้ว่าจะใช้นิ้วในการลงแต่ก็ไม่ก็แต่ก็จะไม่เสียเวลาในการลงแป้งว่างั้นเถอะนะคะ ชอบนะ โอเค งั้นเดี๋ยวโมจะไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค เรามาพูดถึงเจ้ารองพื้น NARS อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็อันนี้โมทำวิดีโอ tutorial ของลุคนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนเจ้ารองพื้นตัวนี้นะคะ ก็โมก็ทาแล้วก็ไปแต่งหน้ามานะคะ แล้วก็โมก็สังเกตว่าทั้งนี้และทั้งนั้นจะเห็นว่านะคะ ตอนที่โมลงครั้งแรกมันจะดูหน้าขาว ขาวกว่าคอ คือก็ไม่ขาวกว่าคอ แต่หมายความว่าจะเห็นเลยว่าหน้ามันขาวนะคะ เพราะโมใช้สีฟิจินะคะ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะขาวกว่าหน้าโมอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าโมสีผิวโมใช้จริงๆแล้วโมควรจะใช้ปุนจาบนะคะ หรือ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าโมมาใช้ฟิจิเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโมทราบมาว่าเจ้ารองพื้นตัวนี้เขา oxidize นะคะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอทาไปปุ๊บตอนแรกจะขาวนะคะ พอเซ็ตนู่นเซ็ตแต่งหน้าแล้วเซ็ตนั่นเซ็ตนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สีจะ drop ลงยังไม่ทันจะได้ออกจากบ้านเลยนะ ก็คือพอทาเสร็จแล้วพอมันเจ้าตัวนี้มันเซ็ตตัวปุ๊บ แต่งหน้าเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างคือ สีคือสีเดียวกับ คอเลยนะคะ หมายความว่าจากขาวแล้วมันก็ drop ลง เพราะฉะนั้น สาวๆที่ต้องการที่จะซื้อรองพื้นตัวนี้มาใช้นะคะโมแนะนำว่าเฉดสีที่ตรงกันกับสีเราเป็นเฉดไหน ก็ให้ซื้อสี ที่ขาวกว่า เบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่ารองพื้นตัวนี้ drop จริงๆ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้โมว่าโมจะออกไปข้างนอกนะคะ นี่ก็โมลงไปครั้งแรกก็ประมาณสัก3 โมงกว่าๆนะคะ ประมาณบ่าย3 โมง ไหม แล้วก็เดี๋ยวสัก โมออกไปข้างนอกกลับมาตอนดึกๆ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีว่ารองพื้นตัวนี้นะคะจะยังไงโมไม่ได้เซตแป้งทั่วทั้งหน้านะคะ โมเซตแค่เฉพาะ T-zone ขอบจมูกแล้วก็คางนะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าสไตล์เกาหลีเห็นไหมคะมันก็เราต้องการความวาว <laughs> ก็จะไม่เซตแป้งมากนักนะคะ เดี๋ยวมันจะดู matte แล้วก็ยังไงเดี๋ยวโมเช็คอีกทีตอนดึกๆนะคะ โอเค กลับมา เช็คใบหน้านะคะ ก็ จากที่ ออกไปตลาดไปไม่ได้ไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็โน่นนี่นั่น กลับมาทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวแล้วก็ ทำอะไรอีก ก็คือเดินเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ข้างนอก ตอนนี้ก็เป็นเวลา ขณะนี้เป็นเวลา สองทุ่ม57 นาทีนะคะ ก็แก้มก็ จะบอกว่า คือมันยังให้ความ luminous อย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆนะ จะบอกว่าช่วงจมูกนี่ ก็หายไปบ้างนะคะ เพราะว่า อันนี้คือไม่ได้ลง primer เลยนะคะ แล้วก็หน้าก็ยังก็มีความมันนะคะ คือก็ไม่ได้มันถึงขนาดเยิ้มแบบว่า รองพื้นลอยขึ้นมานะคะ ก็มันแบบว่า รองพื้นก็ไม่ลอยนะคะ มันแบบว่า พอรับได้นะคะ คือ โมก็ปกติโมก็เติมแป้งอยู่แล้วนะคะ ส่วนหน้าผากตรงช่วงนี้ก็มีหายไปบ้างนะคะ เพราะว่าช่วง T-zone เป็นเรื่องปกติของโมนะคะ ที่ช่วง T-zone นี้คือจะมันแล้วก็ รองพื้นก็คือจะมีหลุดลอยร่วงไปบ้างนะ ก็ ถือว่าโอเคนะคะ หมายความว่าโมก็ ไม่ค่อยได้ ลงรองพื้นหรือแต่งหน้าอะไรเป็นเวลานานๆ ก็เต็มที่ก็ 6-8 ชั่วโมงนะคะ 6 ชั่วโมงโมว่า ถ้าซับหน้ามันแล้วก็ เติมแป้งนิดหน่อยนะคะโมว่าก็โอเค แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น โมอยู่ใน ที่ที่อากาศหนาวนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ คือข้างนอกวันนี้ก็มีแดด ก็คือเริ่มอุ่นแล้ว แล้วก็สปริงก็กำลังย่างเข้ามานะคะ ก็ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนว่างั้นเถอะ คล้ายๆกับเหมือนหน้าหนาวบ้านเรานะคะ โมว่าจากความรู้สึก first impression โมชอบไหมโมชอบนะคะ โมว่าโมชอบมากทีเดียว เพราะโมรู้สึกว่าโมไม่หนักหน้า ผ่านไป 6 ชั่วโมงแล้วโมรู้สึกว่า รองพื้นยังเบาสบายหน้าเหมือนตอนแรกที่ลงนะคะ ให้คะแนนนะคะ โมให้ 9 โมให้ 9 เต็ม 10 นะคะ โมตัดตรง เขา ยังไม่ควบคุมความมันมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือจากที่เขาเคลมมาก็ เป็นจริงอย่างที่เขาเคลมนะคะ จะมีอยู่ข้อเดียวคือเขาไม่ควบคุมความมันอย่างที่โมคิดไว้ว่าเขาควรจะควบคุมความมันได้มากกว่านี้นะ นี่ขนาดที่ว่ามันไม่ใช่เมืองไทยนะคะ คือผิวโมเป็นผิวผสม อากาศยังรู้สึกจะประมาณ 17 18 19 20 องศาช่วงนี้นะคะ ก็ ยังรู้สึกว่าหน้ามันอาจจะเป็นเพราะพื้นฐานโมเป็นคนผิวผสมแล้วก็มันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดคะแนนตรงนี้ไปนะคะ ส่วนอย่างอื่นๆโมชอบ มากทีเดียว ชอบค่ะ ยังไงก็ถ้าใครที่เคยใช้แล้วนะคะ แล้วมีอยากจะมาแชร์ว่าความรู้สึกการใช้ รองพื้นตัวนี้เป็นยังไง ก็มาแชร์กันด้านล่างแล้วมาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าจะไปพูดคุยกับโมใน Facebook Fanpage โมก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าก็สรุปว่าชอบละกันนะคะ <laughs> วันนี้โมขอลาไปเท่านี้ละค่ะ แล้ว พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย